ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นผ่านไปแล้วรอบแรกค่ะ นี้เป็นกระโปรงนะคะ คุณแม่จะเอากระโปรงไว้รอบหลังค่ะ เป็นขนมชั้นค่ะ กระโปรงต่อชั้นขนมชั้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ กระโปรงขนมชั้นนะคะ สวยค่ะ ความยาวสามสิบห้านะคะ เลิศหรูดูเด่นเลยค่ะ สวยมากค่ะ พริ้วมากเลยค่ะ ค่ะนางฟ้าใส่หุ่นสวยๆเนี่ยค่ะ เรียกว่าสวยมากค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ช่างมาจากกรุงเทพค่ะ เขาทำได้สวยมากเลยค่ะ ค่ะเขาจบเขามาเปิดร้านใหม่ค่ะ คุณแม่เขาก็เลยรับงานกับคุณแม่ไว้ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็แมทกันได้สวยนะคะ เอวยืดถึงสามสองสามสามนะคะ ค่ะ ความยาวอยู่ที่สามห้าค่ะ ต่อชั้นค่ะ สวยขนมชั้นนะคะ ค่ะ นางฟ้าใส่หุ่นสวยๆเนี่ยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นกระโปรงขนมชั้นต่อชั้นค่ะ ผ้าผูกผ้าเปื่อย คุณแม่จะไม่ให้ช่างเอาเข้าต่อค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ สวยมากค่ะ เป็นลายมัดหมี่นะคะ ค่ะ มีแต่ลายมัดหมี่ทั้งนั้นนะคะ สวยมากค่ะ จึ้งมากค่ะ ค่ะ กระโปรงขนมชั้นพริ้วมากค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ อันนี้หมายเลขยี่สิบสองนะคะ ค่ะ ใครชอบโทนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ ความยาวอยู่ที่สามห้าค่ะ คนไหนตัวเตี้ยก็ ค่ะ ก็ถอดออกได้นะคะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ เอวยืดค่ะ เขาดึงเอ เอวยืดใหญ่อยู่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ กระโปรงขนมชั้นค่ะ พลิ้วใส่สบายไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะ ผ้าพวกนี้ถ้าอัดผ้ากาวแล้วค่ะ มันจะไม่พลิ้วนะคะ มันจะทื่อค่ะ ค่ะ ถ้าใส่ไม่อัดผ้ากาวค่ะ จะพลิ้วมากค่ะ ค่ะ ผ้าผูผ้าเปื่อยคุณแม่จะไม่เอาเข้ามาต่อนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ความยาวสามสิบห้าค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากนะคะ กระโปรงขนมชั้นต่อชั้นสิบเอ็ดกลีบค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ช่างกรุงเทพค่ะ เป็นช่างของมาจากกรุงเทพนะคะ ค่ะ ไอเดียได้สวยมากงามมากค่ะ ช่างกรุงเทพค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เขาไปจบ แต่ก่อนเขาไปทำที่กรุงเทพแล้วเขาก็กลับมาบ้านแม่ไม่สบาย ก็เลยรับงานกับคุณแม่ค่ะ ค่ะ รับงานกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขายแบบย่อมเยานะคะ ขายแบบถูกมากค่ะ อันนี้สวยมากจึ้งมากเลยค่ะ ดูดีดูเด่นเขาแมทกันได้สวยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท ถือว่าขายถูกนะคะ เพราะว่า ผ้าเนี่ยค่ะที่จะต่อได้นะคะที่จะเอามาต่อมาประกอบกันได้ค่ะแมทกันได้นี่ก็ ค่ะที่จะลงตัวค่ะ มันก็ใช้เวลาอยู่นะคะสวยมากจึงมากค่ะตัวนี้นะคะ สำหรับนางฟ้าใสค่ะสวยมากค่ะ ค่ะคุณแม่จะคัดเอาแต่ผ้าเกรด เอ มาทำนะคะ ค่ะก็ต่อชั้นค่ะขนมต่อชั้นนะคะกระโปรงชั้นค่ะ ค่ะราคาผืนละเจ็ดร้อยบาทค่ะพลิ้วใส่สบายค่ะ ค่ะเป็นงานพลิ้วมากค่ะ ค่ะสวยมากนะคะ ค่ะข้างล่างนี่ค่ะจะไม่ตึงไม่รั้งค่ะสวยค่ะขนมชั้นค่ะ ค่ะงานสวยมากค่ะโอเคมากค่ะ อันนี้เบอร์สามนะคะรหัสสามนะคะ ค่ะทักคุณแม่ได้ค่ะรหัสสามค่ะ อันนี้ ค่ะอยู่ที่ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะรหัสสวยมากโดดเด่นมากค่ะ ค่ะนางฟ้าใส่สวยๆหุ่นสวยๆนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะขนมชั้นค่ะกระโปรงขนมชั้นค่ะเป็นผ้าสวยมากนะคะคุณแม่ใช้แต่ผ้าสวยๆทำค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดเอาไปทำค่ะผ้าผูผ้าเปื่อยไม่เอาไปทำนะคะ ค่ะเราก็เห็นใจเหมือนกันค่ะคนที่จะซื้อไปต่อค่ะสวยค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นกระโปรงขนมชั้นนะคะค่ะต่อชั้นค่ะเป็นผ้าแบบผ้าของคุณแม่เหมือนที่ผ้าคุณแม่ได้มาบางทีก็มีตำหนิแบบ ขาดหนูกัดแบบนี้ค่ะก็ตัดส่วนที่มันขาดออกไปแล้วก็ให้ช่างเข้าต่อเป็นขนมชั้นค่ะ สวยค่ะนางฟ้าใส่นี่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะสวยค่ะหุ่นสวยๆพิ้วๆสูงๆนี่ค่ะค่ะคุณแม่เห็นเขาใส่สวยค่ะพลิ้วสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะคะจะอยู่ที่ชุดละเจ็ดร้อยบาทนี่ค่ะ หมายเลขสี่ก็สวยค่ะดูดีดูเด็ดแมทกันมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เพราะว่าช่างเขาจะช่างเจ้านี้ เขาจะนี่ค่ะ ค่ะช่างเจ้านี้เขาจะแบบว่าเป็นงานกรุงเทพค่ะเขาจะทำได้แมทกันสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะเป็นกระโปรงชั้นขนมชั้นค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะเอวใหญ่เอวกว้างถึงสามสองสามสามดึงยางค่ะดึงยางส่วนใหญ่นะคะ ค่ะ แล้วก็เวลานะก็ใส่รองเท้ามีส้นนิดหนึ่งนะคะสวยค่ะ ค่ะไม่มีผ้าผูผ้าเปื่อยนะคะมาทำมีแต่งานสวยๆค่ะ ค่ะหุ่นสวยๆหุ่นดีๆนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยงามมากค่ะ จึงมากนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นโดดเด่นมากค่ะใส่ออกบุญไหนก็สวยค่ะงานไหนก็โดดเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ชอบสีไหนก็โทรทักบอกคุณแม่เข้ามานะคะ ชอบออกโทนไหนคะ ออกโทนแดงๆก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ กระโปรงต่อชั้นค่ะ สิบเอ็ดชั้นค่ะ ไอ สิบเอ็ดกลีบต่อชั้นค่ะ ค่ะ สิบเอ็ดกลีบต่อชั้นนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ช่างตัวนี้แมทกันได้สวยนะคะ เขาจะทำ balance กันสวยมากค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขา เขาเคยทำงาน เขาเคยเป็นช่างกรุงเทพค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝีมือปานีตด้วยค่ะ ค่ะ ตรงไหนที่มันไม่ดีเขาจะไม่ตัดเข้านะคะ ค่ะ คุณแม่ไว้ใจช่างตัวนี้ได้ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ ดูที่หมายเลขค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะ ไอโซได้สวยมากเลยค่ะ ช่างเขาเป็นคนแบบว่าเขาจะ เขาจะรู้จักตัวไหนที่แมทกันกับตัวไหนโอเคกันค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สามสี่สามห้าค่ะ ใส่ไม่ลอยค่ะ คนตัวสูงค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ เพราะว่าพร้อมใส่เนี่ยค่ะ ตัดทั้งต่อทั้งอะไรเนี่ยค่ะ คุณแม่ขายเจ็ดร้อยบาทก็ถือว่าขายแบบย่อมเยานะคะ ค่ะ ช่างเจ้านี้เป็นช่างประจำของคุณแม่ช่างมาใหม่ค่ะ เขาจะแมทผ้าได้สวยมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ คนไหนหุ่นดีๆสวยๆใส่พลิ้วมากค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะ ค่ะ ต่องานขาวดำเลยค่ะ ต่องานดำนะคะ ช่วงนี้งานดำจะถามหา เคยถามคุณแม่ว่างานดำค่ะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ต่อชั้นค่ะ กระโปรงขนมชั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นดำนะคะ ค่ะ ดำค่ะ เวลามันสะท้อนแสงมันจะอันนี้ค่ะ ดำค่ะ เป็นงานดำนะคะ อันนี้แหละค่ะ เป็นต่อยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ สวยมากค่ะ งานดำนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดำค่ะ สวยมากค่ะ กระโปรงต่อชั้นค่ะ สิบเอ็ดกีบนะคะ ค่ะ ขนมชั้นค่ะ อยู่ที่ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชั้นนะคะ ค่ะ ไม่ลอยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นงานดำค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท่านชอบหมายเลขไหนก็โทรทักบอกคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ มันเป็นไอเดียของกระโปรงขนมชั้นแบบนี้ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ พลิ้วมากค่ะ ไม่อัดนะคะ ไม่ไม่อัดผ้ากาวค่ะ ค่ะ กระโปรงพวกนี้เขาจะไม่อัดผ้ากาวนะคะ ดำสนิทนะคะ ดำล้วนค่ะ ดำสนิทค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไอเดียของผ้า ผ้าพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อชั้นค่ะ เป็นงานดำนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ งานดำ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ อันนี้หมายเลขสิบนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เขาตัดได้สวยฝีมือเขาเนียบมากค่ะ แต่เขาจะไม่บานมากค่ะ เขาจะพอย้วยๆนี่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้สามสามค่ะ ค่ะ งานดำตัวนี้สามสามนะคะ ค่ะ เป็นกระโปรงกระต่อชั้นขนมชั้นค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้จะแนะนำงานดำเยอะมากเลยค่ะ สวยค่ะ เอวถึงสามสองนะคะ ค่ะ ดึงยางถึงสามสองค่ะ ค่ะ ไม่บานมากค่ะ ไม่เป็นสุ่มนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะ เพราะแม่ก็ขายของ คุณแม่ขายของแบบไม่แพงนะคะ ค่ะ ถูกมากเลยค่ะ อ่ะ หมายเลขหกก็สวยค่ะ ท่านชอบหมายเลขไหนก็บอกมานะคะ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่างานดำนี่ขาย ขายดีมากค่ะ ค่ะ เขาจะสั่งดำค่ะ งานดำนี่ขายเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวแก่กับแม่หลวงของเราค่ะ พระราชินีของเรา อันนี้ก็ต่อเป็นอันนี้นะคะ เป็นยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ต่อชั้นกันค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วมาปนค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ดึงยางได้สวยนะคะ แล้วก็ตัดได้สวยมากค่ะ เขาจะ เขาจะรีดผ้าได้แบบงานของเขานี่ค่ะ ละเอียดมากค่ะ ค่ะ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีค่ะ ค่ะ เป็นงานดำเขาบอกค่ะ เขาเรียกว่าต่อชั้นขนมชั้นค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ